โอเคนะพร้อมห้า สี่ สาม สองแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้หนุ่มคนสุดท้ายนะครับสำหรับภาคกลางเรียบร้อยครับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งแล้วก็ Popular Vote นั่นเองครับน้องเอ็มแล้วก็น้องเตอร์นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากครับแล้วก็ต้องขอบขอบคุณพี่ตือแล้วก็พี่โตด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าครับผมดีใจไหมครับ
ครับดีใจมากเลยครับ แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ช่วยกันโหวตครับ
ครับผมอ่ะพี่โต้ครับพี่ตือครับหนึ่งที่หนึ่งแล้วก็
ครับ
Popular Vote เนี่ยตัดสินยากไหมครับภาคกลาง เออ
ก็ เอ่อต้องบอกเลยว่าว่าภาคกลางนี่ก็ตัดสินยากเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงแตกไปสองอัน
ครับ
ก็คือเสียงเสียง
เออเออ
นี่เขาก็แบบดูดีแบบไทย นี่เขาก็ดูดีแบบอินเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็เลยมีมีเสียงเสียงที่ดีเบตกันแต่ว่า
อืม ในคณะกรรมการ
ในคณะกรรมการแต่ว่าสองคนนี้ก็เป็นเป็นคนที่เข้าเข้ามา win ตลอดเลยนะคะ
ครับ อื ม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เอ่อผลก็ออกมาก็อย่างที่บอกว่าผู้ชนะคือคือ หนุ่ม
น้องเอ็ม
หนุ่มไทยๆแล้วก็คนที่ดู
ครับผม
popular ก็จะกลายเป็นหนุ่มที่ดูอินเตอร์นิดนึงแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยคือการเลือกสองท่านนี้ก็คือ
อ่าลูกครึ่งลูกครึ่งนิดนึง
มันเอ่อเป็นการต่อยอดได้อีก คือนอกจากจะแบบว่าเป็นผู้ชนะในงาน LEVI'S ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วเนี่ยก็ยังจะสามารถที่จะต่อยอดในในในการแสดงในการเป็นเดินแบบหรือใน
อืม ครับ
ธุรกิจอื่น ๆ ได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับน้องทั้งสองท่านนะคะ
อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ครับผมพี่โตโต้ล่ะครับ
ครับเอ่อภาคกลางก็เป็นเคสเดียวกับเอ่อที่เชียงใหม่ที่บอกว่าแบบทุกคนเด่นหมดเลย
อืม
วินาทีสุดท้ายบนเวทีค่อยดูว่าใคร
ครับ
shine ที่สุด ก็พอดีสองคนนี้ก็ก็ shine สุดนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอ่อเป็นน้องเอ็มที่สุดท้ายก็ชนะครับ
ครับผม
ก็ก็ happy รีวาย happy ครับ
ครับผมแล้วอย่างที่บอกไปภาคกลางตอนนี้เนี่ย success ไหมฮะสุดยอดไหมครับ
คือก็ภาคกลาง success อยู่แล้วด้วยด้วยคนคนมาดูแล้วก็ด้วยที่งานยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับผมอ่ะน้องๆมีอะไรอยากจะบอกไหมถึงคนที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะบอกไหมนอกจากขอบคุณพี่เขาแล้ว
อืม
บอกความรู้สึกหรือบอกอะไรก็ได้หมดเลย
ก็ ก็สำหรับคนที่ติดตามนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้ารีวายอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับผม
เพราะมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งครับผม
ครับผมอ่ะเราบ้างอ่ะ
ครับก็อยากจะขอบคุณรีวายนะครับที่แบบให้โอกาสผมได้มีโอกาสอ่าได้เป็น
ครับ
Popular Vote นะครับและอยากเชิญเชิญเชิญชวนพี่ๆน้องๆที่อ่ามีความสามารถมีร่างกายหุ่นดีหน้าตาดีเข้ามาประกวดกันครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
และแน่นอนครับพี่โตโต้ครับก็ต้องไปได้แบบว่ามีงานต่อใช่ไหมฮะมีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ ก็ส่วนเอ่อของน้องเอ็มก็จะมีถ่ายหนังสือเร็วๆนี้แหละ ก็คืออาจจะต้องฟิตหุ่นอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนี่ปี
อืม
สองพันสิบเอ็ด เรามีการวางแผนโครงการไหมพี่ หนุ่มรีวายปี สองพันสิบสอง มียัง อ่ะ
อืม
<laughs> อุ๊บเป็นความลับอยู่ค่ะ
เอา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 
เออ
ยังเก็บเป็นความลับอยู่แต่ที่แน่ๆหนุ่มปี
ไว้เป็นความลับ
สองพันสิบเอ็ด เนี่ยอนาคตไกลทุกคนแน่ๆทั้ง
อืม
สี่ ภาคนะคะ เพราะว่ามี plan ที่จะบอกว่าเอ่อ support ต่อยอดในวงการต่อค่ะ
เข้าในวงการ
ครับผมอ่ะข้ามฟากย้ายมาถามหนุ่มๆกันบ้างอ่ะตอนนี้เราได้ครบแล้วทั้งสี่คนอ่ะยืนด้วยกันหน่อยคู่กันหน่อยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรเขาหรือเปล่าบอกเลย
ค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่รู้ว่าโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดที่แบบชนะจากภาคกลางคือใคร แล้วก็เราก็จะร่วมทีมกันนะครับ
ครับผมอ่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกันนะครับ ก็เจอกันเร็วๆนี้ครับครับผม
ครับผมอ่ะต่อครับ
ก็เหมือนเพื่อนๆนะครับ ดีใจที่มาร่วมงานกัน แล้วก็ตั้งใจทำงานร่วมกันครับ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
สุดท้ายสุดท้ายเหล่าบรรดาพี่ๆครับมีอะไรฝากถึงรุ่นน้องรุ่นใหม่หรือเปล่าอ่ะ อัลเบิร์ต
เอ่ออยากให้ พี่ๆดูแลกันดีๆครับ
ครับผมแล้วเราก็ต้องดูแลเขาด้วยใช่ไหมเพราะเราผ่านงานมาก่อนใช่ไหมฮะมีอะไรก็แนะนำได้
แน่นอนครับ
แนะนำยูยูยูแนะนำเขา
เอ่อ suggest what should I suggest เอ่อมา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 
โอเคโอเคโอเคพี่เหรอครับ
ครับสำหรับพี่ก็ขอให้ ท้ายท้าผมเป็นน้องสุดนะ ก็ให้พี่ๆทุกคนสู้เต็มที่ เพราะว่าการร่วมกับรีวายเนี่ยสนุกมากครับ
ครับผมอ่ะจอร์จ
ก็อยากแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะฮะ ก็เห็นว่าประกวดปีที่สองใช่ไหมครับ ก็แบบยังมีความตั้งใจนะ ผมก็ยินดีกับเขาด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับผมอ่ะเหมือนเดิมสุดท้ายเรามาชัยโยเฮ่พร้อมกันนะครับผมมา
ครับผม
ผมนับหนึ่ง สอง สาม Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง Tough as your spirit พร้อมกันนะโอเคไหมอ่ะมาหนุ่มๆอ่ะพี่โต้พี่ตือตรงกลางเลยครับอ่ามาโอเคนะ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง Tough as your spirit เอ้ย โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยครับ
พี่เตอครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
เราเรียบร้อยแล้ว